มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำทาง
ี มีอะไรเท่าไร
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำหนัดนั้นสะเทียนสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
รู้วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
จากเจ้าชายสุทันทีวาทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
วันนี้ เรามีธรรมะ
ทิ้งแล้วไปแห่งไหลหลง
เรามาพบพระศึกษาชีว
บำเพ็ญทุกีขกิริยา
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
เห็นกายที่หิวโหยร่องรอยสุขเศร้าเวทนา
ความสุขโชคดี จะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสู่ความงาม
ความสุขโชคดี จะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
โลก
ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง
ของ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ทางที่จะว่ายผ่าน
ธัมโม สุจินโนสุขมาวหติ
สงสา ร
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ลม สายกินขี นั้นเธอปล่อยให้มันตามหย่อนลง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ละ
ี
เลยและลืมหลง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
การมองสำเนียงเป็นเพียงไหน แต่สายกินขีตาตรึงเธอเพียงให้ถึงจน
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
เรา
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีล เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ เป็นวันที่เราจะต้อง ทำบุญกุศล ทำคุณงามความดีเป็นพิเศษ เพื่อความ ผาสุก เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขแห่งชีวิตของเรา และก็เป็นช่วงเทศกาลทอดกฐิน หลายวัดหลายอารามก็คงจะมีการทอดกฐิน ญาติโยมทั้งหลายก็ไปทอดกฐินกัน ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคน ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ได้บุญได้กุศลทั่วหน้ากัน การทำบุญทอดกฐิน ถือว่าเราได้ทำสังฆทาน ทำมหาสังฆทาน เรียกว่าทานใหญ่ ได้ทำกาลทาน นะ ทานที่ มี เวลาจำกัด นะ จำกัด การเวลา ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ทำได้ทั่วๆไป นะบุญกฐินก็มีได้แค่ หนึ่งเดือนเท่านั้น นะระยะเวลาที่เราจะทอดกฐินได้ หนึ่งเดือน เว้นจากเขตนี้แล้ว พ้นจากเขตนี้แล้วก็ถือว่าไม่เป็นกฐินละ ถึงเราจะจัด รูปแบบเหมือนกฐินทุกอย่าง แต่ก็จะไม่เป็นกฐินก็จะกลายเป็นผ้าป่ากลายเป็นทานอย่างอื่นไป นะช่วงระยะเวลา หนึ่งเดือนนี้เราจึงต้องเก็บเกี่ยว เอาบุญเอาบุญกฐินให้มากบางท่านบางคนนี่ ไปทอดให้ครบตั้งเก้าวัดก็ขออนุโมทนาสาธุ กับศรัทธาของท่านทั้งหลาย นะที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่ง เราได้ทำบุญใหญ่ก็ขอให้ได้บุญจริงๆนะ เวลาเราไป ไปทำบุญนะคือลักษณะการไปงานบุญมันจะ มีลักษณะหลายๆประเภทของคนที่ไป หนึ่งนะไปร่วมบุญ ไปร่วมบุญก็คือไปก็ไปร่วมกับเขา ไปร่วมนะไปนั่งร่วมพิธีต่างๆนะไปร่วมจริงๆนะไปร่วม นะถือว่าได้ไปร่วมบุญ ไปร่วมไป มีพิธีอะไรก็ไปร่วมกับเขาไปนั่งในโต๊ะรับรองไป ร่วมทุกอย่างเรียกว่าไปร่วมบุญทุกขั้นทุกตอน ไปร่วมบุญ ไปกินบุญอ่าไปกินบุญก็คือไปก็ไปกินอย่างเดียวกินโรงทาน นะกิน อาหารหวานคาวต่างๆที่เขาต้อนรับ นะห่อไปด้วยนะเรียกว่าไป กินบุญนะกินแล้วยังอิ่มแล้วยังไม่พอก็ยังห่อกลับบ้านไปฝากครอบครัวอีกด้วยนะเรียกว่าไปกินโดยเฉพาะ ไปกินบุญ นะไปตีบุญนะไปตีบุญก็คือไปเกะกะระราน ในงานพิธีของเขา นะทำให้งานของเขาเนี่ยเสียหายนะบางคนทะเลาะวิวาทกันนะเพราะว่าในงานบุญนั้น มีการดื่มสุราเมรัย นะหรือว่าขัดข้องหมองใจกันขึ้นมาก็มาลงในงานนั้น นัดพวกนัด สหายทั้งหลายมานะมาทะเลาะวิวาทกัน ในงานนั้นเรียกว่าไปตีบุญ ทำให้งานของเขาต้อง เสียหาย ประเภทสุดท้ายก็คือ ไปเอาบุญนะหรือไปทำบุญอันนี้ไปอย่างแท้จริง ไปทำบุญตั้งแต่ไปกวาดลานวัดนะไปช่วยเจ้าภาพ ในการจัดบริการ ที่ต่างๆนะ ยกเก้าอี้ล้างถ้วยล้างชาม เสิร์ฟน้ำ จัดดอกไม้นะตัดตกแต่งจัดตกแต่งสถานที่นี่เรียกว่าไปเอาบุญ ไปทำบุญทุกขั้นทุกตอน เห็นห้องน้ำมันไม่สะอาดก็ไปเก็บไปกวาดทำความสะอาดห้องน้ำให้สะอาดสะอ้านทุกอย่าง คนประเภทนี้ก็จะได้บุญมากเห็นอะไรเป็นบุญหมดทุกอย่างเลย เนี่ยเรียกว่าคนผู้บำเพ็ญบุญบารมีอย่างแท้จริงเลยทีเดียว แล้วท่านทั้งหลายเวลาไปในงานต่างๆเราได้บุญมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานี่แหละ ในการไปทอดกฐินนั้นเราพิจารณาดูเราก็จะเห็นมีมีธงต่างๆด้วยมีธงธงอะไรบ้างล่ะมีธงจระเข้ มีธงตะขาบนะ มีธงตะขาบธงแมงป่องธงนางเงือก ธงเต่าเนี่ยเรียกว่ามีธงเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ในการทอดกฐิน วัดใดอารามใดถ้าเห็นธงเหล่านี้ห้อยแขวนอยู่ตามศาลา มีธุงใหญ่ๆธุงยาวๆถ้าทางภาคอีสานก็จะมีธุงยาวๆปักไว้ สี่มุมในภายในบริเวณวัดเขาเรียกว่า วัดนี้ทอดกฐินเรียบร้อยแล้ว ธง สัตว์ต่างๆนั้นหมายถึงอะไรมันมีปริศนาธรรมนะท่านทั้งหลาย มีปริศนาธรรมที่เรา ที่ทำให้เราได้ธรรมะจาก บรรดาธงเหล่านี้ ถ้าพูดถึงเป็นนิทานปรัมปราท่านก็ท่านก็กล่าวเหมือนกันว่า ธงเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวแทนสัตว์สาวาสิ่งต่างๆ ที่เขามาร่วมบำเพ็ญบุญด้วยมาร่วมบุญกฐินด้วย แต่ว่าหลวงตาจะไม่พูดให้ฟังในส่วนในแง่ของเรียกว่าเป็นสัตว์สาวาสิ่งต่างๆแต่ว่าจะพูดในเรื่องของปริศนาธรรมธรรมะที่เราจะได้ เราไปนี่เราไป ร่วมในงานกฐินบุญกฐินเราเห็นธงต่างๆดังกล่าว มันคืออะไรมันคืออะไรลองพิจารณาดู ธงจระเข้นะ จระเข้นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งโลภะ คือความโลภ ความโลภความอยากได้ เกินกำลังตัวเองโดยเฉพาะอยากได้ของของบุคคลอื่น เหมือนกับลักษณะที่ คนไปกินบุญนะ ไปกินจริงๆกินแล้วก็ห่อ กลับบ้านไปด้วยนะเอาไปฝาก ครอบครัวด้วยบางทีมาเป็นหมู่เป็นคณะนะมาหลายคน ช่วยกันนะคนนั้นเอาคนนี้เอาเรียกว่าแต่ว่าเป็นญาติพี่น้องกันนั่นแหละกลุ่มเดียวกันแล้วก็ไปแบ่งกัน อันนี้ก็มีนะเอาด้วยความโลภ ธงจระเข้เหมือนความโลภนะจระเข้มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ได้ เวลาให้อาหาร ให้อาหารมันเนี่ยโยนไก่เข้าไปในปากมันโยนอะไรเข้าไปในปากมัน มันก็งับอยู่อย่างนั้นแหละไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง นะเอาอย่างเดียวกินจนอิ่มนะกินจนอิ่ม กินจนอิ่มถ้างับแล้วนี่ไม่ออกเลยนะนะไม่ไม่อ้าปากเลย คนมีความโลภก็เช่นเดียวกัน คนมีความโลภก็จะพยายามพยายามเอา ทรัพย์สินสิ่งของของคนอื่น เรียกว่าไม่ได้ด้วยวิธีหนึ่งก็เอาด้วยวิธีหนึ่ง ไม่ด้วยได้ด้วยการวิธีลักขโมยก็จี้ปล้นเอานะจี้ปล้นเอาประพฤติทุจริตฉ้อโกงเอานะหลายวิธีการที่เขาจะเอาให้ได้ด้วยความโลภ นะเอามาให้ได้ให้มาเป็นของตัวเองนะ ความโลภนี่ แรกเรียกว่ามันเกิดขึ้นในจิตในใจใครแล้วนี่ มันทำให้จิตใจของคนนั้นนี่ เรียกว่ามีแต่อยากได้อยากได้อยากได้ถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็ม ให้เท่าไหร่ไม่รู้จักพอนี่ คือจะไม่มีความจะมีคำว่าพอเลย จะไม่มีคำว่าพอคนที่มีความโลภ นะและก็ทำให้คนคนนั้นนี่ ทำให้คนคนนั้นนี่เมื่อโลภนานแล้วเนี่ยก็เกิดความตระหนี่เกิดความหวงแหน อย่างมากเลยนะคนที่มีความโลภในปัจจุบันนี่ก็จะพากันประพฤติทุจริตฉ้อโกง เอาทรัพย์สมบัติของคนอื่นบางที แม้กระทั่งเป็นญาติพี่น้องกันก็แย่งกันด้วยทรัพย์สมบัติต่างๆทรัพย์มรดกต่างๆเราก็จะเห็นข่าวคราวอยู่ตลอด นี่พระพุทธองค์ถึงตรัสไว้ว่าโลโภธัมมานังปริปันโถความโลภนี้เป็นอันตรายแห่งธรรมทั้งหลายทั้งปวง คือแห่งความดีทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าความโลภ ความโลภนี่เป็นอ่าเป็นสนิมใจเนี่ยเป็นเหตุทำให้เกิดความคนนี่ทำความชั่วร้ายได้ เรียกว่าเป็นรากเหง้าแห่งความชั่วร้ายเลย อ้าวธงอย่างที่สอง ธงตะขาบนะธงตะขาบธงแมงป่องนี่มันคืออะไรนะ สัตว์ทั้งสองประเภทนี้ต่างมีพิษ ต่างมีพิษร้าย อวดเก่งจองหองอวดเก่งยะโสตองหองแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธีนี่ นี่ คนที่มี ความโกรธก็เหมือนกับแมลงป่องเหมือนกับตะขาบมันมีพิษอยู่ในตัว สัตว์เหล่านี้ถ้าต่อยเข้าเนี่ยกัดเข้าเนี่ยก็จะเจ็บปวดรวดร้าว เป็นไข้เลยนะหลวงตาเคยถูก แมลงป่องมัน กัดมันต่อยรู้สึกว่ามันมีพิษแม้ว่าจะมีพิษไม่มากแต่ว่าก็ทำให้เรา ทำให้เราไม่สบายปวดหัวตัวร้อนบางคนเป็น เรียกว่าแพ้พิษเหล่านี้ก็ ทำให้ เจ็บปวดนอนซมเป็นไข้บางทีต้องไปฉีดยาถึงทุเลาเบาบางลงไปได้นี่ก็เช่นเดียวกันความโกรธความโกรธความแค้น ความโกรธความแค้นเนี่ย เหมือนคดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่ ผู้ร้ายไปกราดยิงในศูนย์เด็กเล็กที่จังหวัดหนองบัวลำพูนี่ก็เพราะความโกรธแค้น นะเขาก็พยายามหาสาเหตุอะไรที่ทำให้เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขาไปฆ่า ฆ่าเด็กฆ่าครูฆ่าผู้คนทั้งหลายเหล่านั้น จริงๆเหตุจูงใจต่างๆก็คือความโกรธที่มีอยู่ในใจเขานี่แหละกิเลสคือความโกรธ อยู่ในจิตในใจของเขาโกรธเรื่องอะไร นะโกรธเรื่องให้ออกจากราชการ โกรธเรื่องโอ้สารพัดสารเพล่ะญาติไม่เอา โกรธมันก็โกรธพานไปทั่วนี่เมื่อเรียกว่าเมื่อโกรธขึ้นมาแล้วก็คิดว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะ ทำลายอะไรสักอย่างหนึ่งความโกรธมันจะไม่ระงับลง ก็โกรธแล้วก็ไปทำร้ายคนอื่น นอกจากทำร้ายชีวิตคนก็ข้าวของต่างๆก็ พังพินาศลงไปเลยนะเห็นความโกรธความถ้าความโกรธขึ้นหน้าแล้วมันจะไม่ฟังนะ ถ้าเป็นลูกศิษย์ก็จะไม่ฟังคำสอนถ้าจะเป็นลูกหลานก็จะไม่ฟังพ่อฟังแม่ ทำร้ายพ่อแม่เลยก็มีทำร้ายครูบาอาจารย์เลยก็มีนะถ้าโกรธขึ้นมาแล้วทำร้ายเพื่อนๆก็มี ที่ฆ่ากันด่ากันทุกวันก็เพราะความโกรธนั่นแหละเพราะความโกรธความแค้น นะความโกรธความแค้น นะแค้นอะไรก็สู้แค้นเคืองกันไม่ได้มาจากความไม่พอใจมันสะสมมากๆเข้าก็ ระเบิดบึ้มขึ้นมาเลยนะทำให้เรียกว่าทำให้ได้รับความเสียหายทั้งผู้โกรธทั้งผู้ ถูกโกรธเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นคนโกรธ เราก็อย่าไปโกรธตามเขาโกรธเพราะว่าเขามีกิเลสสุมอยู่ในจิตในใจอยู่แล้วเนี่ย เขามี จิตใจที่ไม่ดีจิตใจไม่ปกติแล้วเราอย่าไปปกติกับเขาเราจะเป็นอย่าเป็นจิตใจที่ผิดปกติกับเขาแผ่เมตตา แผ่ความรักความปรารถนาดีให้กับเขาให้มากคือความโกรธไฟแห่งความโกรธ ระงับได้ด้วยจิตเมตตาเหมือนพระพุทธองค์พระพุทธองค์ทรงถูกคนด่าเป็นจำนวนมากนะที่เมืองโกสัมพีนี่ไปไหนเดินไปไปไหนมาไหนตรอกไหนซอยไหนคนด่าไอ้นั่นไอ้นี่โอ้ยด่าสารพัดสารเพ เรียกว่าเอาคำหยาบๆมาด่าพระองค์พระองค์ก็มีจิตเมตตาแผ่เมตตากับเขาไม่ได้โต้ตอบอะไรนะในที่สุดเขาก็เลิกด่าเองคือ ลักษณะความโกรธนี่ความโกรธนี่เมื่อมันได้ระบายออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะ ทุเลาเบาบางเหมือนกับพายุใหญ่พัด พัดมาอย่างแรงนี่คือพอหมดแรงแล้วนี่ก็ค่อยๆทุเลาเบาบางลงไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความโกรธท่านจึงเปรียบเหมือนเหมือนไฟที่มันไหม้ นะมันไหม้เผาลนจิตใจผู้คนให้ได้รับความ เดือดร้อนเดือดร้อนมันเผามันลนนะเรียกว่ากรรมชั่วนี่นะ กรรมชั่วนี่บางครั้งบางทีมันก็สะสมขึ้นมามันถึงระเบิดขึ้นมาท่านถึงบอกว่า ผู้กระทำกรรมชั่วที่บุคคลทำนี่กรรมชั่วที่บุคคลนี่ทำนี่ในตอนแรกๆมันก็ยังจะไม่ให้ผลในทันทีทันใด อ่าแต่มันจะค่อยๆเผาผลาญ เผาเผาผลาญจิตใจคนนั้นให้เร่าร้อน ให้กระวนกระวายนะ เรียกว่าค่อยๆเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของผู้นั้นค่อยๆเผาผลาญในภายหลังนะ คือพอโกรธขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ไม่ไหม้ไม่ไหม้ในทันทีแล้วก็ค่อยๆไหม้คลุกรุ่นไปเรื่อยๆเหมือนไฟไหม้แกลบนะมันไฟไหม้แกลบ มันไฟไหม้แกลบก็เรียกว่ามันจะมีควันคลุกรุ่นไปเรื่อยๆนะ จิตใจคนที่มีความโกรธก็ยังไงแหละเริ่มจากไม่ความไม่พอใจ ไม่พอใจแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆไม่พอใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแล้วก็ฆ่ากันเลยทีนี้นี่ความโกรธ เป็นเรียกว่าเป็นไฟไฟกิเลสที่ซุ้มอยู่ในจิตในใจเราให้ดับด้วยเมตตาความรักความปรารถนาดีต่อกัน นะดับได้แน่นอนเอาน้ำคือเมตตาเอาน้ำธรรมคือเมตตาเนี่ยดับได้แน่นอนแล้วก็ตัวต่อมานะตัวต่อมา อ่าธงเต่า ธงเต่าธงนางเงือกคืออะไร ก็คือโมหะนะคือโมหะความหลง โมหะความหลง ไม่เข้าใจตามสภาวะที่เป็นจริง นะเช่นหลงร่างกายว่ามันจะไม่แก่นะจะไม่แก่จะไม่เจ็บจะไม่ตายจะไม่เสื่อมโทรม หลงคิดว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมันเที่ยง หลงคิดว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เป็นทุกข์นะ สิ่งทั้งหลายมันไม่มันเป็นตัวเป็นตนของเรานี่ ลูกจะอยู่กับเราตลอดนะทรัพย์สินเงินทองจะอยู่กับเราตลอดหลง หลงแล้วก็เข้าใจผิดเหมือนคนใส่แว่นตาสีนะ ใส่แว่นตาสีเขียวมองอะไรมันก็เป็นเขียวหมดก็เข้าใจคิดว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามันเขียวหมดใส่แว่นตาดำก็มองไปก็มันดำหมดอ่ะคิดว่าสิ่งรอบตัวเรามันจะดำหมด คือมีโมหะครอบงำโมหะนี่เป็นตัวร้ายเลยเป็นกิเลสพี่ใหญ่เลยล่ะอ่าถ้าใครมีโมหะอยู่ในจิตในใจมันจะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจความจริงความถูกต้องจะมีความเห็นผิด นะไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งสิ้นเลยนะแต่ว่าก็ต้องค่อยๆค่อยๆอ่า ค่อยๆจางคลายไปเมื่อได้รับการเมื่อยอมรับ แล้วก็เมื่อได้แสงสว่างจากพระธรรมพิจารณาตามใช้ปัญญาพินิจพิจารณาตามแรกๆก็อาจจะยังไม่เข้าใจอยู่นะเหมือนกับเราใส่แว่นสีนี่แหละถ้าเราถอดเมื่อไหร่เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆเป็นเข้าอยู่ในสภาวะปกติ นะความ ความ หลงนี่หรือว่าโมหะนี่มันเหมือนกับ เหมือนกับม่านหมอกนะเวลาเช้าเนี่ยตอนนี้นี่มีหมอกลงแล้วอากาศเริ่มเย็นๆก็เหมือนม่านหมอกมันปกคลุมไปทั่ว มองเห็นต้นไม้ไม่ชัดเจนมองเห็นถนนหนทางไม่ชัดเจนขับรถไปก็มีโอกาสชนได้ นะเพราะฉะนั้นเครื่องบินจะขึ้นจะลงเขาถึงตรวจดูสภาพอากาศว่าเป็นยังไง ถ้าสภาพอากาศไม่ดีเขาจะบอกว่าทัศนวิสัย ทัศนวิสัยไม่พร้อมที่จะขึ้นบินนะก็จะบินไม่ได้ทัศนวิสัยไม่ดีเป็นต้น ความหลงนี่ความหลงมันทำให้คนน่ะตามืดตาบอดมองไม่เห็นอะไรตามสภาวะที่เป็นจริง ไม่เข้าใจเป็นตัวร้ายเลยนะโมหะ โมหะความหลงถ้าเราทำอะไรด้วยความหลงนี่ขาดสติขาดปัญญาขาดความเข้าใจ เราก็จะไปถ้าจิตใจเราดับลงขณะนั้นเราก็จะไปเกิดในภพในภูมิที่ไม่ดี ถ้าจิตใจดับลงด้วยความโลภไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกาย ถ้าจิตใจดับลงด้วยความโกรธ เป็นสัตว์นรกแน่นอนไปเกิดในนรกหมกไหม ถ้าจิตใจเราดับลงด้วยความหลงด้วยโมหะ ไปเกิดในไหนไปเกิดใน อบายภูมิอบายภูมิที่เรียกว่าไปเกิดเป็นอสุรกายอย่างแน่นอนเรียกว่าหรือสัตว์เดรัจฉานนี่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาเห็นตามสภาวะที่เป็นจริงด้วยปัญญาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น นะต้องใช้โยนิโสมนสิการคือการกระทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายคิดพิจารณาให้ดีโดยอาศัยหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะสามารถทำลายโมหะ ความหลงลงไปได้เหมือนกับพระสาวกของพระพุทธองค์ทุกๆองค์ที่ท่านทำลายโมหะในจิตในใจบางคนไปบูชาไฟมา บางคนเป็นนักบวชนักพจน์กราบไหว้ฟ้าดินอยู่แต่พอพระองค์ไปแสดงธรรมโปรดก็เข้าใจนะเข้าใจบางคนอาบน้ำล้างบาปไม่เข้าใจผิดคิดว่าน้ำจะช่วยให้ชำระบาป ได้เนี่ย พระพุทธองค์ก็ไปสอนให้เขา ลดกิเลสเหล่านั้นลงความเข้าใจผิดเหล่านั้นลงคือมีโมหะมีความเข้าใจผิดนั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ปริศนาธรรมจากธงกฐินเนี่ยให้เรามองเห็น ให้มองเห็นธรรมะนะให้มองเห็นธรรมะจระเข้คือความโลภ ตะขาบนะพวกตะขาบพวกแมงป่องนี่คือความโกรธเต่า นะเต่าแล้วก็นางเงือกนี่คือความหลงนี่คือความหลงคือความโง่ที่ทำให้เราอะไรผิดผิดเห็นอะไรผิดผิดพูดอะไรผิดผิดทำอะไรผิดผิด ชีวิตของเราก็ผิดเลยทีนี้เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายได้เห็นธรรมได้เข้าใจธรรมะและน้อมนำสู่จิตสู่ใจเราใจเราก็จะสว่างไสว เข้าใจอะไรต่างๆตามสภาวะที่เป็นจริงก็หายจากความโลภความโกรธความหลงจะไม่ถูกกิเลสเหล่านั้นครอบงำใจเราก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร